สวัสดีค่ะ ตอนนี้ขวัญมาอยู่ที่ลานนับดาว อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่า เฮ้ย ไม่มีใครมาอีกแล้วค่ะ มาถึงคนแรกอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูลานนะคะ ลานเอ่อของอุทยานของลานนับดาวที่นะคะ ไม่ได้เอ่อใหญ่มากนะคะ แต่ว่า เอ่อเท่าที่ขวัญประเมินด้วยสายตานี้น่าจะรองรับได้ประมาณอยู่ สามสิบถึงสี่สิบ เต็นท์นะจากการคาดคะเนจากสายตานะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ขวัญก็ได้เลือกทำเลแล้วก็เอาของลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขวัญจะเริ่มกางเต็นท์เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกทีจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พาไปดูน้ำตกเจ็ดสาวน้อยด้วยนะ ช่วงนี้เราโชคดีมากนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงมาตรการโควิด สิบเก้า นะ เพราะฉะนั้นยังไม่มีใครที่จะสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ เป็นโอกาสดีๆที่เราจะได้ถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆที่ไม่มีคนมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ขวัญก็ได้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าลานนี้เป็นของเราค่ะ เดี๋ยวขวัญจะพาทุกคนไป เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเดินศึกษา เอ่อเขาเรียกนะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติดงพญาเย็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ย จะมีอะไรให้เราชมบ้าง เดี๋ยวเราจะไปชมความสวยงามของธรรมชาติกันนะคะ เราไปเข้าศูนย์บริการท่องเที่ยวกันค่ะ งดการลงเล่นน้ำนะคะที่นี่ ทุกคนคะ ถ้าใครจะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ อันดับแรกเราจะเสียค่าที่จอดรถก่อนนะคะ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยจะอยู่ที่คันละ สามสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์จะอยู่ที่คันละ ยี่สิบ บาทนะคะ และถ้าใครต้องการที่จะเข้าชมอุทยานหรือว่าชมน้ำตกเนี่ยจะต้องเสียค่าเข้าอีกคนละ ยี่สิบ บาทนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะกางเต็นท์นะก็ต้องเข้าก็คือขับรถตรงเข้ามาได้เลย เข้ามาในลานกางเต็นท์ได้เลย แล้วก็ติดต่อศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของลานกางเต็นท์นะคะ จ่ายเพิ่มอีกคืนละ สามสิบ บาทต่อคนต่อคืนนะคะ อันนี้เป็นแผนที่นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะ เราก็ต้องไปที่ตรงเอ่อสะพานข้ามฟากก่อนนะ เพื่อที่จะได้เดินรอบๆเป็นวงกลมนะคะ เพื่อชม อุ๊ย มีกระรอกด้วยทุกคน สวยมาก สีขาว <laughs> ไกลมากเลยมองไม่เห็นแต่สวยมากนะ เดี๋ยวจะถ่ายเป็นรูปไปให้ชมนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมความงามของธรรมชาตินะ เดี๋ยวมาเดินดูกัน เดินดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าเอ่อน้ำตก เจ็ดสาวน้อยทั้งเจ็ดชั้นเนี่ย จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดิน เส้นทางศึกษาธรรมชาติกัน ทุกคนคะ เดี๋ยวเราก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นโคราชแล้วนะคะ ไปค่ะ กับโคราชบางเองเนาะ ยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมานะคะ ไปค่ะ อันนี้คือน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะคะ คนคะน้ำตรงนี้คือแบบมันตื้นๆอ่ะ น่าเล่นมากๆเลยนะ เสียดายที่ช่วงนี้เขายังงดเล่นน้ำนะคะ ไป ไปกันต่อดีกว่าค่ะ คนคะขวัญเจอปลาอะไรก็ไม่รู้นะ แต่พยายามย่องเข้าไปแบบเบาๆเพื่อให้เห็น ไปค่ะทุกคนเราจะไปต่อชั้นที่ สี่กันเลยจ้า ตอนนี้เพิ่งถึงชั้นที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ จนถึงชั้นที่เจ็ดนะ แล้วเราก็จะข้ามสะพานวนกลับมานะคะ คนเรามาถึงชั้นที่ห้าแล้วนะคะ สวยนะ แต่ว่าชั้นที่ห้าจะ ดูยากหน่อยนะ เพราะว่าแบบมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ สาวน้อยห้ามาแฟน ชั้นที่ห้าจากฝั่งนี้อาจจะมองยากนะทุกคน เดี๋ยวเราตอนเราเดินสวนกลับไปจะถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ชั้นที่หกนะคะทุกคนมะกอก ข้ามสะพานไปกัน ไปค่ะ ทุกคนถึงชั้นที่เจ็ดแล้วนะคะ มะเดื่ออุทุมพร อ๋อ แสดงว่ามะแฟน มะเฟืองอะไรต่างๆ น่าจะเป็นชื่อต้นไม้ไหมคะ หรือชื่ออะไร ถ้าทุกคนทราบบอกกันได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบส่องนกนะ เขาบอกว่านกที่พบเห็นง่ายในดงพญาเย็นนะคะ ก็จะมีรายชื่อนกตามนี้เลยนะ ถ้าใครแบบมีบ้องข้าวหลามมาส่องนกก็ ก็ลองดูนะคะ อาจจะได้เห็นจะจะได้ภาพสวยๆดีๆก็ได้นะคะ ไปกันต่อค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับสู่สระบุรีแล้วนะจ๊ะต้นไม้ต้นนี้คือลายแปลกสวยมากๆนะคะทุกคนต้องเดินระวังระวังนะคะ ทุกคนนะคะ เส้นทางเดินศึกษาไปกลับน่าจะประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ ไม่ก็กิโลนิดๆน่ะ ไม่ไกลนะคะ คือถ้าแบบเดินแบบจริงๆอ่ะ เดินชมจริงอ่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ แต่พอดีว่าขวัญถ่ายรูปด้วยแบบแวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออาจจะใช้เวลานานกว่าคนปกติที่เขาเดินกันนิดนึงค่ะ ถ้าใครแบบชอบแบบธรรมชาติก็แนะนำว่าให้ลองมาเดินรอบๆดูนะคะ แบบเดี๋ยวเราได้เห็นน้ำตกทุกชั้นเลยนะ ต้องระวังศีรษะทุกคนด้วยนะคะ ต่อสวยมากนะคะขวัญอยากจะบอกว่าน้ำตกทั้งเจ็ดชั้นเนี่ยสวยหมดเลยนะ แต่ให้ความประทับใจอันดับหนึ่งเนี่ยขวัญชอบน้ำตกชั้นที่สี่มากที่สุดเลยค่ะ สวยมากจริงๆนะทุกคนอยากให้ได้มาชมความสวยงามของเอ่อน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ เราเดินใกล้จะครบรอบแล้วนะคะ คนคะเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้ก็แบบได้เหงื่ออยู่นะทุกคน แต่ว่าอากาศไม่ร้อนนะคะ แบบมีร่มไม้ตลอดทางเลยนะ อากาศแบบเย็นๆสบายๆนะคะ ไปค่ะ เรา กลับเต็นท์กันดีกว่า ทุกคนคะนี่คือขยะที่ขวัญเก็บมาจากน้ำตกนะ เราเอาไปทิ้งนะคะ เย้ ทุกคนกลับถึงเต็นท์แล้วนะคะ ลมแรง ลมแรงมากๆ ลมแรงมากเลยค่ะ หลังจากแดดร้อนมาทั้งวันคืนนี้ฝนอาจจะตกนะคะ ทุกคนคะ ฝนตกปุ๊บมีหมอกจางๆนะ หมอกจางๆ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวขวัญจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำของที่นี่นะคะ ห้องน้ำสะอาด มากๆเลยนะคะอ่านี่เป็นห้องอาบน้ำนะ เขาแยกชายหญิงอย่างชัดเจนเลยนะคะ ถือว่า ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนคะสำหรับลานนับดาวนะคะ ขวัญประทับใจมากๆนะคะ คือตอนกลางวันเนี่ยแดดร้อนก็จริงแต่ว่าตอนเย็นฝนตกแล้วก็เมื่อคืนก็หนาวมากนะ บรรยากาศดีๆแบบเนี้ยขวัญต้องมาซ้ำอีกแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย